สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้ครับ ค่ำคืนนี้ ทิดยาวสิพาไปไต้เห็ดครับ เป็นฤดูกาลไต้เห็ด ทุกๆปีครับ ทิดยาวกับครอบครัวก็สิออกมาไต้เห็ดครับ สำหรับมื้อนี้ไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่นะครับ เป็นช่วงแรกๆนะครับ เห็ดกำลังสิเฮิงนะครับ เพราะว่ามื้อเช้านี้ไปเก็บได้ไข่มันนะครับ กลางคืนกับการไต้เห็ด ฮะ บ่แม่น
แม่นบ่
เห็ดตายเบี้ย มันบ่สะท้อนกับแสงไฟ โอ้ เหยียบมันเห็น
มันสวยนี่
มันเป็นเห็ดตายเบี้ย เอาบ่ได้ เห็ดระโงก ถ้าเฮาถ่ายกลางคืนสิตอกแสงไฟเฮามาพาบพาบ โอ้โห ไข่บักใหญ่ <laughs> โอ้ย มีหน่วยเดียว มีดอกเดียวนี่บ่เนาะ บานนี้เนาะ มีหมู่บ่เนาะ โอ้ ลืมโซ่ ลืมโซ่ ลืมโซ่
ป๊าด
ดอกแรกแหกมัน สำหรับค่ำคืนนี้ครับท่านผู้ชม
จู
สุดยอด สุดยอด
สองหน่วย
สองไข่ <laughs> ห้วย
มี โอ้ย ผู้ใดคือย่างเหยียบวะ
โอ้ ฮอยเหยียบ ฮอยเหยียบ ป๊าด ปีเล็บเซฟ
<laughs> บ่เห็นเด้เนาะ
เอาคือเก่า เอาคือเก่า
ผู้ใด ป๊าด
สามไข่ห่างๆ อีแม่เห็น สุดยอด สุดยอด
ได้การเลย
นั่นครับ ถ้าเป็นเห็ดกินได้เนี่ย มันถืกกับแสงไฟเนี่ย มันสิสะท้อน สะท้อนกับแสงไฟเลยครับ เห็ดเบี้ย เห็ดบ่เบื่อ เบิ่งได้ง่ายๆครับ ผู้ใดได้หลายกว่ากัน <laughs> เห็ดหยัง เห็ดหยัง
เห็ดผึ้งข้าวครับผม
ปาดโธ่
ดอกติดกันบักใหญ่เลย
เห็ดผึ้งข้าว
โอ้ย เพิ่นนี่นัมเบอร์วันเลย จูมบ่ดอกนี่ คือบาน
โอ้ย มันสิไปบังบานแล้ว
ทางบานแล้วบ่
ทางบานนั่น ตก ราคาตกแล้วนะ
แต่ว่าก็แกงได้คือเก่า เอาคือเก่า
แกงได้อยู่ แกงได้ ขึ้นกับเหง้าไม้ เอายากจักหน่อย
ดอกใหญ่พร้อมเนาะ โอ้ย โอ้ย เลยหักซ้ำ
หักซ้ำ
หักโหม
เห็ดระโงก ขาจะอย่าโกนๆ บีบมันสิปุ๊บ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 จักหน่อย ถ้ามันขาตันแสดงว่าเห็ดตายเบี้ย โอ้ นี่วะ
โอ้ ไข่ดอกนี่
โอ้ย ฮอยเหยียบเลยเนี่ย
บ่ล่ะ
เอาอีหลีตัว
ฮอยอีแม่
ฮอยเหยียบแล้ว
ผู้ใดมาเหยียบ
มันคาเหง้าไม้ มันก็เลย เน้นว่ามันปี
พิการเลยนะ
โอ้ย เหยียบแล้ว เอาคือเก่า
ครับ เห็ดระโงกขาวมันสิใหญ่กว่าเห็ดระโงกเหลืองบ่
โอ้ย เหลืองนะ โอ้ย โอ้ย ผ้าติดมันต้องหันไหม แตกซ้ำ เอาคือเก่า
<laughs> เอาคือเก่า
เอาคือเก่า สายา โอ้ย นี่ เอาไว้มื้ออื่นเช้า เอาไว้มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้ามาอีกกันบ่ จำไว้ จำไว้ เดี๋ยวหักง่าไม้ไว้ นี่ นี่เด้อ จำไว้เด้อพ่อ
เห็ดผึ้งข้าว กำลังดอกงามๆ โอ้ เอ้า
เอ้า <laughs> ก็เลยอันนั้น
ขึ้นมานำ ขึ้นมานำ
งามบ่ครับดอก
งาม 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 โอ้ ดอกน้อยๆ เอา
เอาคือเก่า
เอาคือเก่า
ว่าจ่งไว้มันใหญ่วะ เอาซุบไว้คือเก่า
โอ้ย มันก็เหี่ยวแล้วล่ะ เห็ดผึ้งข้าว โอ้ย มนๆ ซะเนาะ เห็ดผึ้งข้าวครับ
ค่ำคืนนี้เฮาสิเอาจักโลเฮา
ขีดหนึ่ง
ค่ำคืนนี้เฮาสิเอาจักโลไหม
เอาขีดเดียว
บ่ หมายถึงย่างไหม
ย่าง <laughs> เห็ดระโงกครับ กำลังสิจุ่ม สุดยอด
พอดีนะ
ดอกส่ำนี้ได้เอาอยู่บ่นี่
เอาตัว
เอาคือเก่า ใช่ล่ะ นี่แวบๆ กำลังเป็นไข่ครับ กำลังเป็นไข่ นี่ สวยงามมาก เห็ดหยังน้อนี่ อ๋อ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งครับ ไข่น้อยๆ อยู่
เอาคือเก่า
เอ้า มันเป็นไข่เห็ดระโงกบ่ล่ะ
ไข่เห็ดระโงก
ฮะ ดมก็ได้
เอาบ่นี่ เอาบ่นี่ คิดว่า
สงสัย เป็นแก่นๆ เป็นแก่นๆ บ่น่าจะใช่ไข่เห็ดระโงก แต่เวลาถืกแสงไฟมันก็บ่สะท้อนนะ
ต้องผ่ามันต้อง มันมีดตรงนี้ผ่า
สงสัย บ่แม่น
ลองผ่าหน่วยใหญ่
อันนี้บ่แม่นไข่เห็ดระโงก
แต่มันหน่วยกลมเลยแหละ
เป็นคิ้วๆ ดมเบิ่งเป็นคิ้วๆ
ลองปาดเบิ่งดู ปาดเบิ่งก็รู้ดอก
แก่น
บ่แม่น
อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นไข่เห็ดระโงกครับ เป็นไข่เห็ดระงาก บ่เอา ซาวอยู่ เป็นเบาๆ อันนี้จึงแม่นไข่เห็ดแท้
แม่นบ่
เออ โอ้ เป็นไข่ ได้ไข่นี่
แม่นบ่
นี่ แม่น แม่นบ่ ตาย ไข่หนึ่ง
ไป
ไม่ใช่บ่เห็ด
เห็ดผึ้งข้าว มันมีหมู
กำลังเป็นไข่ ปล่อยไว้บ่ได้ครับ วิดนี้มีผู้อื่นก็มาเอาคือเก่า จำเป็นต้องเอา น้อยบ่ใหญ่ เอาคือเก่า เห็นบ่ครับ เห็ดระโงกขาว กำลังเป็นจูมเลย สวยงามมาก โอ้โห มีดถืก โอ้ย มีดถืก โอ้ย มาเหลือใจเด้ <laughs> เอาคือเก่า <laughs> มีดถืกขาดจึกวึกเลย เออ เหลือใจ เห็นไหมครับพี่น้อง อยู่ใต้ใบตอง ไข่บักใหญ่ มันสุดยอดเลยครับ เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงกครับ นี่ของแท้ครับ เป็นสีเบาๆ หุบ เบิ่งผลงานครับพี่น้อง ผลงานสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เห็ดยังบ่ทันได้เฮิงอยู่เนาะ คนก็หลายหลาย เต็มโคกอยู่เอารถนะครับ ผู้ใดก็เป้าหมายเดียวกันนะครับ คาดว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นไปนะครับ เห็ดจั่งสิเฮิง สำหรับคืนนี้ก็สิกลับเมือนอนซะก่อนครับ ขณะนี้ก็เกือบตี 1 ตี 1 กว่าๆ ครับ สิกลับเมือนอนซะก่อน ว่าสิเอาสอดแจ้ง มันเห็ดยังบ่ทันได้เฮิงครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกับทิดยาวนะครับ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่มาฝากมาต้อนพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ครับ สิกลับเมือนอนซะก่อน สวัสดีครับ